วันนี้นะครับเราจะพามาชมเจ้า FORTUNER ปี 06 นะครับคันนี้ใส่อุปกรณ์ตกแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ครับในสไตล์คันนี้นะครับลูกค้าอยากแต่งเป็นสไตล์ TRD นะครับลูกค้าได้ใส่ล้อใส่ยางนะครับคันนี้เป็นล้อยางล้อเป็น TRD นะครับตัวนี้นะครับเป็นยาง BF นะครับเป็น 265 60 18 เป็น BF KO2 นะครับเน้นเงียบเน้นใช้งานถนนดำได้ดีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่ใส่เพิ่มนะครับนี่ชุดช่วงล่างคันนี้โช้คมาเป็นโช้คฟ็อกนี่ชุดเต็มครับแล้วก็ เปลี่ยนเป็น ปีกนกยกนะครับของ ARB นะครับตัวนี้เป็นปีกนกยก2นิ้วแล้วนะครับแล้วก็ในชุดช่วงล่างเนี่ยเราเปลี่ยนทั้งลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนเขาเรียกสวิตช์ช่วงล่างชุดใหญ่นะฮะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับเราอยากจะเที่ยวลุยป่าแบบเขาเรียกว่าแบบ safe safe นะฮะช่วงล่างไม่เป็นอะไรเราก็เลยเลือกใส่ชุดกันแคร้งของ ARB นะครับชุดนี้จะยาวมาตั้งแต่
Okay.
ด้านกันชนหน้าจนไปถึงเขาเรียกว่า transfer หลังนะครับชุดยาวเลยนี่จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าที่ไว้วางใจผลงานของเรานะครับให้เราเลือกใช้ใส่อุปกรณ์ตกแต่งพร้อมเที่ยวป่าได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า FORTUNER คันนี้นะครับก็ฝากนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะครับในการแต่งรถนะฮะหรือว่าใส่อุปกรณ์ตกแต่งทางเรา JF จัดการให้ได้นะครับสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 084-144-1991 นะครับแล้วก็ช่องทางเพจ JAAF Body Shop นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ